คุยสบายสไตล์จารย์บูมต้อนรับกินเจนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ไม่ใช่ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลกินเจนะครับทุกคน ในโอกาสนี้คุยสบายสไตล์จารย์บูมก็เลยถือโอกาสจัดทำ อี พี พิเศษขึ้นมาเอาใจคอกินเจทุกคนนะครับ เวลาที่เราพูดถึงเทศกาลกินเจเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงขนมต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเปาะเปี๊ยะทอด เผือกทอด ข้าวโพดทอดไชเท้าทอดนะครับ เป็นมหกรรมแป้งชุบน้ำมันทอดนั่นเอง อาจจะทำให้เกิดสัดส่วนที่เกินขึ้นมาได้ในช่วง สิบ วันของเทศกาลกินเจนี้ แล้วเราจะทำยังไง มีวิธีการควบคุมยังไง เลือกกินเจยังไงดี ให้อยู่ในเทศกาลนี้ได้ แล้วก็หุ่นดี ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวบูมเท้าความไปสู่หลักการดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับ สำหรับคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองเบื้องต้นนะเนี่ย การรับประทานอาหารก็ควรจะให้พลังงานที่ได้รับทั้งวันเนี่ยไม่เกินพลังงานที่เราใช้ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สัดส่วนของสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ก็ต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับผม โดยปกติก็จะเน้นไปที่โปรตีนเยอะหน่อยนะครับ คาร์โบไฮเดรตกับไขมันก็ลดหลั่นรองลงมา แต่พอเราเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่เราจะไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานนม แล้วก็ไม่ทานไข่ มันมีโอกาสครับที่จะทำให้สัดส่วนในส่วนของโปรตีนลดลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปได้รับคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเพิ่มจากขนมในเทศกาลกินเจ พอเรารู้แบบนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงเทศกาลกินเจก็คือควบคุมไม่ให้แป้งกับน้ำตาลมากเกินไป พยายามเลี่ยงของมันของทอดนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนในมื้ออาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเต้าหู้นะครับ หรือว่านมถั่วเหลือง แบบนี้เนาะ ก็จะทำให้เราผ่านช่วงเทศกาลกินเจไปได้ แล้วก็สามารถดูแลหุ่นตัวเองควบคู่ไปด้วยได้อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ บูมก็มีเรื่องโบนัสมาฝากทุกคนกัน สำหรับคนที่ทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติเป็นเวลานานนะครับ ก็จะมีสารอาหารบางตัวเนี่ยที่ร่างกายขาดไป ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์พิเศษขึ้นมานะครับ ที่พี่หมอเชียงทำขึ้นมา ก็อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามารับฟังกันเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองให้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปครับผมสำหรับ อี พี พิเศษนี้ลาไปก่อน หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้แล้วก็ enjoy ในช่วงเทศกาลกินเจกันครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ